นี่นี่ว่ะ
มันเรามามันเล่นเมอร์ซี่เมอร์ดาก
เฮ้ย เฮ้ยผมจะไม่เล่นพี่ดำ ผมเล่นนี่จังเกอร์ควีน
แมม
Let's finish this quickly.
เออสับศอกสับศอก ผู้หญิงเลยเล็กจะสับศอกได้ สับศอกนะ สับศอกก็เรียกว่าสับศอก
ตะโกนเลย โอ้ยแทงกระโดดโอ้ ขายืด
อันนี้จะกระพีปึกก็ไม่ได้เลยงงมาก
เฮ้ยฝั่งนั้นมันเล่นดีว่า ลามัสตา มันเล่นมันเล่นแท้งสามตัวเลยนี่หว่า นี่ไงอัดหน้าเขาให้ แท้งสามก็ว่าก็มาเฮ้ยเฮ้ย ดูดเลือดผมดูดเลือด สวยมากลามัสตา สนุกสนุกไหม สนุกไหม สนุกไหมพี่
<laughs> หนุกมาก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่พี่เห็นคนจะหิว
sniper เล่นเล่นเพื่อนเราละ
ไหนวะอยู่ไหนวะ พี่เอาเองพี่เอาเอง
เอาเลยพี่เอาเลยตามไป เฮ้ยเมาก้าเลยเหรอ ชิบหายตก แตกแน่ หนีหนีหนีไม่ไหวไม่ไหว เหนือฟ้าใต้ล่า ข้าขาดครึ่ง ต้องมีใครสักคนต้องเล่นบาชั่นนะมัน บาชั่นมันเป็นตัวเดียวที่ยิงแรงเท่ากับเออยิงแรงกว่ากว่าแท้ง นามาตาไหวไหมนะ
เฮ้ยพี่ โนโนโนโอ้ยเนาะมีคนมาฆ่าพี่อะ ทั้งหน้าทั้งหลังเลยอะคือพี่ไปไหนไม่ได้เลย
เออ เอาอีกแล้ว อู้ ได้อัลติเมทมาแล้ว ใช้เสร็จเดี๋ยวเปลี่ยน เดี๋ยวผมเปลี่ยน
ขอละขังกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
มันดันแล้วไอ้
From my size
ระวังระวัง
มีใครตายหรือเปล่าวะ
เอาเลือดมึงมา ดีเอ็นอะไรดีเอ็นอะไรปัญญาอ่อน
เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้อีเมอร์ซี่ไม่สวยนะมันหมาเอาเลยเอาเลยเอาเลยเอาเอาเอาตีตีตีสวย ไม่สวย
ใคร สกัดสกัดขาเมอร์ซี่เลยเมอร์ซี่คว่ำไปละ
เฮ้ยตัวอะไรยิงวะข้างหลังเอาดิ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 เอามันเอามัน
แม่งจะสลิงหายไปไหนนักหนา อ่ะ นี่ไง เอาไม่ปักตูดแม่งเลย เฮ้ยลามาตา ลามาตาไหวไหมเพื่อน ไหวอยู่ไหวอยู่
มันก็หิวแต่ใครก็ไม่รู้ตอนเนี้ยกูก็งงกัน มันไม่ตรงคนที่จะหิว
อุ๊ย
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะตายพี่จะตาย
นี่ไง ไม่เป็นไรมีแทงอยู่รอบกาย เฮ้ยแทง ดูดเลือดน้ำตัวอย่างดูดเลือด เฮ้ยเนือบดิดขี้โกง
อีกาจูบพ่อของตาย
มันเล่นไปคอมโบ มีมันดูดเอ้ยมันมันเล่นไปคอมโบเลย
ประเด็นคือ <laughs> ไอ้ตรงกำแพงนั้นแหละคือมันไม่มีที่หลบหรอคือเข้าไปปุ๊บก็คือมันไม่มีกำแพงให้พี่หลบอะเข้าไปปุ๊บมันก็โล่งเลยอะไอ้ห้องนั้นอะ
ชุบ
ห้องที่อะไรไม่มีให้หลบ บ้าเปล่า
<laughs> โอ้ยมันจะเอา
ไปไปเลย เดี๋ยวเราทำอย่างนี้ดิ
โห
มันจะรอดหรือมันจะตาย
น้ำมาตาเราไปละ
หนูหนูช่วยพี่ด้วยเอา ชาวประมงเรือยาว
ยำกระหม่อม
กระโดดทุบครั้งหนึ่งแม่งตายเลย
เหยียบกระบาลเขาให้
เนี่ยมันมันโอ้ยมันชุบผิดคนนะอีสัตว์แล้วกูโดนอันนี้ ควยหอกจริง กระบวยถวยขอกระบอกกระบวยกระบวยกระบอก
ดูเลือดแม่ง ไม่ไหวแล้ว ยิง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 ไปก่อนยิงไปก่อน แป๊บนึงหุ่นกระป๋องกลางออก
อีแม่เวนหมันไส้ไอสัตว์กูตีอย่างนี้เลย มันหน้ามันโหนก มึงกูหนีไม่ได้เหมือนมึงนะอีเวนกูหนีไม่ได้มัน
เฮ้ย เฮ้ย
มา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 
เฮ้ย
ได้ไหมเออได้อยู่ได้อยู่
ไม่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 ดีเอ็น
My อี ดี เอ็น มา finish มาโคนของ my M
อัน ไปดันไปดันหุ่นไปดันหุ่นเลยพี่ อ้าว thank you I love Mossy
สมาสมา ยิงมันยิงมันบุดบุดบุดให้อยู่โอ๊ยเอาเอาเอาเกือบตายเออสวยสวยสวย
แทงไหวไหมนะ
แทงไหวพี่ไม่ไหวแล้ว
เออ นั่นแหละวะนะ
งงมาก <laughs> ฉากที่คิดตลกมากเลยอีอีไม่อีซัมบ้าแม่งแบบว่ามัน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 อันนั้นได้ไงแต่พี่ทำไม่ได้อะ
อืม
มันวาร์ปได้แต่พี่วาร์ปไม่ได้ไปว่า
แทงแทงอยู่คนเดียว เจาะ ต้องเจาะต้องเจาะ โอ้ย
กูกูมัน
เฮ้ย หุ่น หุ่น
โอ้ย โอ้ยสุด
มาไป
เออ
อย่างนั้นก็ชนะบ้างอย่างนั้นก็ไม่แพ้รวด
เอาอีกรอบไหม
<laughs> แล้วแต่เลยพี่
มามามา พี่กำลังมันเลยอะ
กำลังจังหวะกำลังดีเลย รวมตัวกันยังไม่ได้นัดหมาย
กินอีกดีกว่าจะหมดแล้วเนี่ยประเด็น ต้องเหลือให้แม่กินด้วยใช่ไหม